ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็กลับมาอยู่กับลุงในเกม One Punch Man The Strongest นะครับสำหรับคลิปนี้ลุงจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนภาษายังไงให้เป็นภาษาไทยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะรวมไปถึงวิธีการใส่โค้ดด้วยนะครับและภายในคลิปนี้นะครับลุงก็จะมีโค้ดมาแจกด้วยกัน3โค้ดด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาไทยนะครับให้เรามากดที่รูปโลกทางขวามือสีเหลืองๆนะครับอันที่4ที่เขียนว่า language นะครับให้เรากดติ๊กภาษาไทยได้เลยนะครับเมื่อเรากดแล้วนะครับเขาจะมีคำถามยืนยันเนาะให้เราดาวน์โหลดไฟล์ที่เป็นภาษาไทยนะครับเข้ามาเนาะแบบนี้เลยคล้ายๆแบบนี้นะครับแต่ในส่วนนี้ลุงเปลี่ยนไปแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการใส่โค้ดกันดีกว่าแล้วก็รวมไปถึงโค้ดที่ลุงมีตอนนี้นะครับที่เอามาแจกกันด้วยเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมคราวนี้เราก็มาใส่โค้ดเกมกันบ้างนะครับตอนนี้ลุงมี3โค้ดด้วยกันที่จะนำมาแจกนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ใส่นะครับหรือว่าใครที่ใส่ไปแล้วอันนี้ก็ข้ามไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดเกมนะครับวิธีการใส่ให้เรากดมาที่รูปโปรไฟล์ทางด้านซ้ายนะครับเมื่อเราโหลดเป็นภาษาไทยแล้วเราจะเขียนคำว่าโค้ดรางวัลนะครับให้เรากดเข้าไปได้เลยแล้วเราก็กรอกตัวเลขตามนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเรากรอกตัวเลขเสร็จแล้วนะครับให้เรากดยืนยันไปได้เลยนะครับนี่ของรางวัลนะครับโค้ดแรกเลยนะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยเพชร100นะครับโกอีก 50,000นะครับตั๋ว refresh สินค้าเนาะแล้วก็ตั๋วอัญเชิญแบบพิเศษนะครับแล้วก็กระป๋อง EXP ด้วยนะครับ เราไปดูโค้ดที่2กันนะครับว่าจะได้อะไรบ้างเนาะ สำหรับโค้ดที่2นี้นะครับก็จะเป็น 20200616 นะครับให้เรากดยืนยันไปได้เลยนะครับนี่ของรางวัลก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะครับได้เพชร100เหมือนกันได้โกอีก 50,000 แล้วก็ตั๋ว refresh สินค้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็กระป๋อง EXP นะครับขั้น2รวมไปถึงตั๋วอัญเชิญทั่วไปด้วยนะครับ1ใบเนาะ แล้วเราก็มาถึงโค้ดอันที่3นะครับตามนี้เลยเนาะเราก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับนี่ของรางวัลเราจะได้เพชรถึง200เพชรเลยนะครับแล้วก็โกอีก 50,000 รวมถึงตั๋ว refresh สินค้าด้วยนะครับแล้วก็กระป๋อง EXP สีฟ้าเนาะระดับ1แล้วก็ตั๋วอัญเชิญทั่วไป2ใบเลยนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมมาใส่กันด้วยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเราก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการใส่โค้ดทั้ง3โค้ดเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างรางวัลที่ได้รับก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ คลิปนี้ลุงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับ